ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมในโคม เอ็กซ์ ทู นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ ช่อง Rogue Fortune นะครับผมอันนี้ก็ในโคม เอ็กซ์ ทู โดนระงับชั่วคราวนะครับผมวันนี้ก็มาดูช่องนี้กันก่อนนะครับผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนวิธีสมัครเข้าเล่น เว็บ Slot Jocker นะครับผมก็คือให้เรานะครับแอดไลน์ตามที่ผมทิ้งไว้ในคลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับ
เจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้คุณนะครับกดเข้าไป สมัครสมาชิกนะครับผมนี่เขาก็จะบอกว่าต้องการสมัครสมาชิกนะครับ จากนั้นก็ รอเขาตอบสักครู่นะครับ อันนี้ก็บอกว่าสมาชิกใหม่นะครับรับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย บาทเลยนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่นะครับ นี่เขาบอกว่าให้กรอกข้อมูลนะวิธีการสมัครนั้นก็คือหนึ่งนะครับให้กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้ ก็คือชื่อนามสกุลเรานะครับ เลขที่บัญชีนะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็ ใส่เป็น wallet ก็ได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมชื่อ wallet ต้องตรงกับชื่อที่เราใช้สมัครนะครับ ส่วนที่สี่คือเบอร์โทรนะครับ ห้า ไอ ดี ไลน์ ถ้ามีนะครับ แต่ผมว่าใส่ไว้ดีกว่า ช่องที่หกนะครับ ช่องทางที่รู้จักเว็บนะครับ ก็พิมพ์ว่า NecromX ทู นะครับผมชื่อช่อง แล้วก็รอรับ user ไม่เกิน ห้า นาทีนะครับผมหากคุณลูกค้ากรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ทางเราจะรีบทำการเปิด user ให้ทันทีเลย ก็คือแบบถ้าเรากรอกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็เขาจะทำการส่ง username กับรหัสผ่านมาให้เรานะครับ ส่วนวิธีการเข้าเล่นนะครับผมก็ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นี่ไหมข้างล่าง เข้าสู่เว็บไซต์นะครับผมหรือติดต่อพนักงานก็กดตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าสมมติว่าเขานะครับส่ง username กับรหัสผ่านมาแล้วนะครับ ก็ให้คุณนะครับกดตรงนี้นะครับ เข้าสู่เว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการใส่ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านสักครู่นะครับ โอเคนะผมเมื่อเราทำการเข้าสู่ระบบแล้วใช่ไหมครับก็เขาจะให้เรานะครับเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เดี๋ยวผมขอทำการเปลี่ยนรหัสผ่านสักครู่นะครับ โอเคนะผมเมื่อเราทำการ เปลี่ยนรหัสผ่านเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณนะทำการกดคำว่ายอมรับนะครับผม แล้วก็รอมันสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะสามารถเข้าสู่เว็บเล่นสล็อตบาคาร่าได้แล้วนะครับผม อันนี้ก็ มีความเสี่ยงสูงนะผมก็ขอเตือนทุกคนก่อนเลยนะครับ ว่าทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผม ตอนนี้เราก็มียอดฝากอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับผมก็คือกำไรที่ผมเล่นได้มา เดี๋ยวผมจะใช้ทุนน้อยเล่นนะครับผมโดยการนะครับที่ผมจะเล่น Slot Jocker นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะให้คุณนะครับกดเข้าไปที่ Slot Jocker นะครับผม เดี๋ยวก็รอมันโหลดสักครู่นะครับผมจากนั้นนะครับ ช่องนี้คือช่องที่เราจะฝากเงินครับ แล้วก็ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการฝากครับ สมมติว่าผมจะฝาก สัก สองร้อยครับผมก็กดโยกเงินนะครับผม เดี๋ยวผมขอทำการโยกเงินแล้วก็เข้าเล่นเกม Slot Jocker เลยนะครับผม
เดี๋ยววันนี้นะผมเราจะหมุน bet หกบาทด้วยสูตร auto ครับยี่สิบครั้งครับ แล้วก็ผมก็เติมมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ผมไม่อยากเติมเยอะ <laughs> เดี๋ยวแบบจะเสียมามันจะแย่นะครับผม เอาแค่ทุนร้อยหนึ่งพอนะครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลยครับถุมทุนร้อยหนึ่งเนี่ย ขวัญใจเลย อุ้ยมีคิวว่างไหม <laughs> โอเค ขวัญใจร้อยหนึ่งเลยนะผมทุนร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยแบบมีคนขอมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะผมจากช่องในคมไอทูนะครับบอกว่าเล่นทุนน้อยให้ดูหน่อยเพราะว่าผมส่วนมากจะเล่นแต่ทุนเยอะวันนี้ผมก็เลยมาจัด ทุนน้อยให้ทุกคนดูนะผม ผมจะเล่นแค่หนึ่งร้อยบาทพอนะครับผม ตอนนี้ก็แบบยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ได้มาสี่บาทก็เหมือนไม่ได้อะไร โอเคนี่แหละสวยถ้าได้พระราชาด้วยจะแจ่มแมวมากเลยครับผม โอ้โหเสียดายครับผมไม่ได้พระราชาไม่เป็นไรพระราชากับมงกุฎเนี่ยค่อนข้างได้ยากเลยทีเดียวนะครับสิงโตเนี่ยมันยังออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แต่พระราชานานๆทีจะได้นะ มาโอเคได้อยู่ ขวานลงขวานต้องลงมาแล้ว อุ้ยได้องุ่นอยู่ครับผม ถือว่าคุ้มอยู่ เป็นหกบาทมันก็อุ้ยได้ขวานครับผมผมว่าแล้วมันต้องได้ขวาน เป็นสิบสี่บาทแล้วอุ้ยเสือได้ไหมเสือได้ครับผมสวย นี่แหละมงกุฎต้องมาแล้ว โอเคครับผมได้ free spin นะครับถึงไม่ได้มงกุฎแต่เราก็ได้ free spin นะครับสวยงาม จัดมา มาเลย มาครับผม ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไร free spin เนี่ยมันชอบเกลือนะผมเนี่ยมันไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เห็นไหม มันก็ได้นิดๆหน่อยๆนะผม free spin ไม่ต้องหวังมากนะครับผม ผมหวังกับไอ้พวกที่มันหมุนธรรมดามากกว่า free spin เนี่ยผมไม่ค่อยหวังเท่าไหร่ แต่มันก็มีโอกาสนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะผมยี่สิบบาทโอเค โหดูโบนัสในช่วงนี้โบนัสไม่ค่อยแตกเลยนะครับผมสังเกตได้เลย โบนัสหายไปไหนโอเคขวานได้ครับสวย ได้อีกไหม โหดูขวานนี่ครับผมโคตรเสียดายเลยตั้งสี่แถวอะ อุ้ยได้ร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วครับผมยังถือว่าได้อยู่นะตอนนี้ ยังไม่ถึงขั้นก็บอกว่าเสียนะครับ องุ่นครับผมสวย ได้ไหมโอ้โหนึกว่าได้องุ่น มาให้สักแถวก็ยังดี โอเคครับเจอกันได้องุ่นก็ได้ครับผมสวย นี่แหละโคตรสวยครับผมองุ่นก็ได้เป็นแปดบาทหมุนหกบาทได้แปดบาทมันคุ้มไหมวะเนี่ย มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ มาอีกมาอีก ได้อีกไหม โอ้โห ไม่ค่อยสวยแล้วตอนนี้ โอเคครับได้อยู่สี่แถว อันนี้คงไม่ได้อะไรแล้วล่ะ อุ้ยเกือบได้ เหลืออีกเก้าครั้งครับผมหมุนออโต้ สวยงาม สี่บาทครับผม ตอนนี้เรายังเท่าทุนอยู่นะครับผม กำไรมีนิดๆหน่อยๆถือว่าได้อยู่ มันจะได้ยังไงวะในรอบนี้ โอ้โห น่าจะน่าจะอยู่แทนขวานนั่นแหละ เริ่มขาดทุนแล้วครับตอนนี้ เริ่มขาดทุนแล้ว สวยงามครับ เอากำไรนิดๆหน่อยๆก็พอแล้วครับผมเล่นไปเรื่อยนะครับผมไม่จำเป็นต้องแบบทุ่มสุดตัว สามพัน นะครับผมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆแหละอืมมา โอ้โห ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะ หรือเปล่าอุ้ยสี่แถวครับผมสวย ต้องได้ขวาแล้วล่ะงานเนี้ย ไม่ได้ขวานะไม่เป็นไร มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย เอาเป็นไรอ่ะ ตกมาโอ้โหเน็ตหลุดครับผม โอเคครับผมก็ไปรีมาแล้วเมื่อกี้หลุด อืมสามแถวภาพมัวเลย โอเค องุ่นได้ครับผมแต่ภาพค่อนข้างมัวเนี่ย เน็ตเป็นไรวะเนี่ย โอเคครับผม เป็นสิบสองบาทตอนนี้ผมเริ่มหมุนออโต้ใหม่หมดเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ต่อจากเดิมแล้วเลยต้องหมุนใหม่ โอเคสี่แถวครับผม อืมมันยังมัวเลย โอเคได้อยู่ แจกันครับสวยงาม เอ้ยสิงโตได้เห็นแล้วเห็นอยู่ยังพอเห็นอยู่ เป็นยี่สิบเอ็ดบาทผมผมเห็นผมเห็นอยู่ถึงมันจะมัวเหอะ โอเคครับหายมัวแล้ว อืมแถวนึงเลยเหรอโอ้โหเจ็ดสิบห้าบาท ได้อีกไหมโอ้โหได้อีกขวาได้อีกโอ้โห เอ้า โหดูครับโคตรสวย ได้อีกไหม โอ้โหได้อีกสวยงามครับผม แต่ผมอยากได้โล่แถวหนึ่งว่ะ อ้าวมีมีมีโอกาสแล้วครับผม อุ้ย free spin ห้าครั้งแล้วโอ้โหโล่มาสวย free spin สิบครั้งแล้วครับผมตอนนี้ ร้อยแปดสิบสามครับทุนเก้าบาท ผมเปลี่ยนเป็นเก้าบาทผมลืมบอกเลยอืม นี่ครับผม bet เก้าแล้วตอนนี้โอ้โหทุนน้อยเนี่ย นี่ทุนน้อยเนี่ยโอ้โหทุนร้อยหนึ่งเนี่ย โอเคครับ free spin รอบนี้เหมือนจะไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะเปิดมาก็ค่อนข้างสวยเลย bet เก้าบาทเนี่ยค่อนข้างสวยเลยตอนนี้ ลองเอาไปใช้ดูครับผม bet เก้าบาทนะครับ กับ free spin สิบครั้งดูสิจะได้อะไรไหม ต้องได้แล้วเพราะ free spin มันค่อนข้างเยอะนะไม่เหมือนสี่ครั้งสี่ครั้งเนี่ยมันโอกาสได้โคตรน้อยเลย ต้องมีประมาณสิบครั้งนะครับสิบครั้งห้าครั้งเนี่ยกำลังดีเลย แต่ถ้าเป็นยี่สิบครั้งได้โคตรแจ่มเลย ตอนนี้อยู่ใน free spin อยู่ครับผมมา ตกมาแล้ว ตกมาแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไง อีกสามครั้งครับตัดสินแล้ว สองแล้ว โอเค เราจะได้อะไรวะเนี่ยตอนนี้ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย อืมเสียดาย โอเคได้อยู่ครับผม เอาละ อืมพระราชาครับออกแล้วสวย ได้อีกไหม อีกทีเดียว อีกทีเดียว โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมไม่เล่นแล้ว เอาแค่นี้พอ